ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ต้องรู้สึกเศร้ายิ่งนักสำหรับนุชภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มตู่ภพธรหลังจากออกมาแจ้งข่าวว่าติดโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เจ้าตัวนั้นทำใจยากยิ่งขึ้น เพราะดันมาติดเชื้อในช่วงวันเกิดของลูกรักทั้งสองริสาเรพอดีทำให้ต้องอยู่ห่างกันพร้อมขอโทษทุกคนที่ได้ใกล้ชิดค่ะโดยนุชได้โพสต์รูปผลตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีด ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าตื่นเช้ามาตรวจ เอ ที เค เพราะวันนี้จัดงานวันเกิดให้ลูกรักทั้งสองคน พร้อมกับน้ำตาที่จะต้องห่างลูก ทำใจยากเหลือเกินและดันมาเป็นช่วงวันเกิดลูกอีกด้วย มีมีอยากกอดป๊าป๊า อยากกอดริสา อยากกอดน้องเรมากที่สุดในโลกเลย พวกหนูต้องรอดนะลูก ขอโทษทุกคนที่นุชเพิ่งได้เจอกันมา ขอโทษเด็กๆทุกคนที่น้านุชไปเล่นมาด้วย ป๊าป๊า หมีมี ฝากลูกด้วยนะ รักที่สุด งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และที่เป็นแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจคุณแม่นุชเป็นจำนวนมากจ้า